ขอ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 ลองขี่หน่อยได้ไหมครับขี่แบบ
ลองขี่ได้ครับ
โอ้ยมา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 
เอาลักกี้
คันไหนครับคันไหน
ไม่
แอตตันแอตตันแอตตัน
แอตตัน
แอตตันคนเลยเป็นห่วงสุดแล้วคันนี้เป็นห่วงสุดแล้ว
ต่อให้ชื่อแก๊งเราจะ
อากาศเดี๋ยวรับจบเอง
ไอ้เหี้ยแต่
นี่ทั้งหมดผมจะแบกไว้ข้างหลัง ไอ้เหี้ยเทลเตรียมขายออดี้ไอไอ ไอ้นายเตรียมขายเทสลา
ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่ามันโหดบอสยิงกันไม่ค่อยเข้า
เลยบอสตู้กันดีกว่ามา
ยางอย่างบางอ่ะหลบกระสุนจัดเลย
ดูดูมุมกระจกดิแม่งยิงอย่างยาก
เออยากจริง
มีเสียงมีเสียง
พี่ขึ้นมาพี่พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
เสียงท่อน้ำอ่ะท่อน้ำ
ประเมินให้นะเดี๋ยวผมประเมินให้นะ
บ้อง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 อ่ะ
วิแล้วฝากระโปรงมันเป็นไรเปิดเนี่ย ผมซ่อมแป๊บเดี๋ยวมันไม่โก้
อาห้าสิบของพี่ท็อปอ่ะพี่
เฮ้ยแต่มุมยิงข้างกระจกยิงยากอยู่นะเนี่ย
รถกระจกเล็กมากเลยพี่
ใช่กระจก
อุ้ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังอันนี้บอกเลย ผมว่าดีผมว่าดี
กูเยสอ่ะห้าสิบคันต้อยหนึ่ง
ใหญ่กว่าห้าสิบด้วยใหญ่กว่าด้วยคันใหญ่กว่าด้วยแค่นั้นแหละ
บอสไหวเปล่าบอสไหวเปล่า
กูเสียงท่อแม่งโคตรดัง
ดัง
ไอ้ไฮไอ้ไฮไฮลองอาห้าศูนย์หน่อยไอ้
พี่ไปพี่ผมขอ
พี่เล็กเขาไม่ได้งัดตู้นะฮัลโหลไม่งัดตู้กันเหรอ
อุ้ย
ไม่มีรถละผมไม่มีรถใช้แล้วผมเป็นเพียงฟางจัด
มันเป็นไรเคสไม่มาหรอก
อุ้ย
อุ้มมึงอยู่เหรอ
ไอสตอรี่ไงไอมิลาน
มีสตอรี่อ่ะ
ทิกนาย
อุ้ย อุ้ยแรงนะ
ฟ้าอยู่ไหน
อุ้ยแรงนะไอ้เหี้ยแรงจัดเลย เบรกบูทเดินเดินเบรกบูทเดินเดียวสามร้อยห้าสิบอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่เหมือนลำโบมเลยพี่ อุ้ยพี่
อะไรเอ้ยรถตำรวจอะไรอ่ะอ่ะ
แรงและเลี้ยวเวอร์ครบเครื่องจัดอุ้ยโลกอกแล้วกูไม่ต้องเป็นดีละ
ไม่รู้แหละครับผมหลังรีห้ามมีผล
<laughs> ไม่ดูพี่ไปดูเลี้ยวดิ
เออแม่งเลี้ยวไปเลยอ่ะ เฮ้ยมันอย่างที่ว่ามันเป็นรถเจนใหม่
นี่ไงอุ้ย
รถเจนใหม่มันก็ต้องอุ้ย
รอดแล้วเว้ยกู อุ้ยเวอร์จัดไอสัตว์เวอร์ชิบหายเลย เวอร์จริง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  พี่ลองดูพี่เวอร์จัด feel คล้ายๆอ่ะ คล้ายๆลำผมเลย
ใช่เหรอ อันนี้เขาจูนให้แล้วใช่ปะ
ใช่จูนกลาง เข้าโค้งในย่านความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่หลุดโค้งแม้แต่เดียวรถไม่ปัดด้วย
ตอนเราให้ทำอะไรกันห้าสิบกว่าคน
เอออย่างงี้อย่างงี้เยี่ยมเยี่ยม มีใครจะแซะ สองร้อยเอ็ม อีกหรือเปล่ามีใครจะแซะอีกหรือเปล่าน้องมีเปล่าครับผม บอกว่าไม่น่ามีแล้วนะ เวอร์ไหมพูดไป
เวอร์
ไงอ่ะ
เวอร์จริง
แจ๋ว แต่หลังรีต้องเป็นอย่างนี้นะหลังรีอ่ะต้องเป็นแบบนี้นะ
ใช่ ยึดเกาะอย่างดีรถอย่างหนัก
เฮีย เวอร์เกิน สามสี่ตกป่องอ่ะผมบอกเลย
อืมต้องถึกด้วยนะ สวย
อุ้ยแข็งอยู่
แข็งแข็ง
มีใครจะแซะอีกไหมครับว่า สองร้อยเอ็ม มันแบบมันดูโง่อะไรเงี้ยมีใครจะแซะอะไรอีกป่ะครับรอฟังอยู่นะ อืมมีใครแบบจะแซะอีกป่ะครับ สองร้อยเอ็ม อ่ะ
ยืนยืนได้อยู่นะ
รถกบ ความเร็วมันล็อกครับมันล็อกที่สามร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
บอสได้อยู่
เอาเรื่องอ่ะผมบอกเลยเอาเรื่องอ่ะ